วันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม ข้าพเจ้าดีโชคดีวันนี้ได้มีโอกาสพิเศษได้ไปซื้อไก่ครับผมนะ มาต้มไหว้ครับผมนะ เมื่อเช้านี้เองครับผมเจ็ดโมงครึ่งก็ถึงบ้านประมาณสามโมงครับผมก็ต้มไหว้ทันก่อนสิบเอ็ดโมงพอดีสิบเอ็ดโมงพอดีครับผมวันนี้ครับผมนะ นะ วันนี้ก็ มีโอกาสพิเศษขอพรพระเมตตาตรงนี้ครับผมนะ ครับผมนะข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาส ได้ ไหว้คุณพระที่บ้านครับผมนะก็คือเรา มีทางเลือกมากมายครับผมในการทำบุญครับผมนะ ข้าพเจ้าตั้งหลักที่บ้านก่อนตรงนี้ครับผมนะ ซื้อมาทั้งหมดสองตัวผมนะไหว้สองที่ครับผมพระ มีพระ พุทธประธานที่บ้านอีกหลังหนึ่งครับผมนะก็ ไหว้หมดสองตัวตรงนี้ครับผมถวายไก่ตรงนี้ไก่ต้มครับผมนะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆผมนะ ถ้าเราไม่ได้มีโอกาสตรงนี้ข้าพเจ้าก็เริ่มต้นตรงนี้ นะเพื่อความสบายใจตรงนี้ครับผมนะ นะตอนนี้ก็อยู่แต่บ้านอย่างเดียวส่วนใหญ่ครับผมไม่ได้ไปไหนตรงนี้ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะเอาความรู้มาแบ่งปันกันตรงนี้ครับผมเรามีทางเลือกมากมายครับผมในการทำบุญตรงนี้ นะคุณพระพุทธพระทาก็เมตตาเราตรงนี้ครับผมนะ ขอให้ท่านคิดสิ่งใดขอสำเร็จสมปราร ปรารถนาทุกประการก็เดินทางโดยปลอดภัยครับผมนะสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ